สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ไพ่ยิปซีประจำราศีกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ภาพรวมของคุณ ไพ่ยิปซีประจำราศีของคุณ และงานเงินความรักของคุณได้ไพ่ยิปซีอะไร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์กันในหัวข้อนี้นะคะ แล้วก็จะส่งผลว่าอะไรอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีของเรานะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มาทำข้อตกลงกันนิดนึงนะคะ การพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้นนะคะ เราใช้พลังงานของไพ่ประจำราศีในเรื่องนั้นๆเป็นตัวตั้งในการพยากรณ์ค่ะ ฟังด้วยใจเบิกบานพลังงานบวกนะคะ อะไรที่เป็นการบอกถึงสิ่งดีๆ ก็ขอให้มันเกิดขึ้นแล้วกันค่ะ เรามาเริ่มราศีดังต่อไปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่วงของไพ่ยิปซีประจำราศีมีนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าไพ่ประจำราศีของคุณโดดเด่นและสวยงามขนาดไหน ทรงพลังขนาดไหน เราจะพยากรณ์ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาครึ่งเดือนค่ะ เวลาไวแป๊บเดียว แต่ถ้าไพ่ประจำราศีของเราในด้านการงานออกมาดี เรายิ่งใจชื้นเนาะ อ่ะ มา มาดูกันดีกว่าว่าในพลังงานของไพ่ยิปซีประจำราศีมีนในด้านการงานคุณได้ไพ่อะไร มาแล้วนะคะ ไพ่ของคุณโดดเด่นมาก เขาเรียกว่าไพ่อัศวินเหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าติดดาวให้ เต็มห้าดาวคุณได้ห้าดาวเหมือนกันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้ทรงพลังมากๆในเรื่องของการทำธุรกิจการค้า การเจรจา การเดินทางนะคะ การมีปฏิสัมพันธ์กับลูก เอ่อ เขาเรียกลูกน้องก็ตาม เจ้านายก็ตาม หรือการไปเจรจาธุรกิจการค้า คนละที่ต่างที่ต่างแดนมักจะอยู่ในเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้กำไรกำไร และในขณะเดียวกันนะคะ ธุรกิจของคุณถ้าทำธุรกิจแบบ Delivery เปิดหน้าร้านด้วย ส่งเองด้วย หรือจัดส่งผ่าน การ การเดินทาง เขาเรียกว่า Delivery ในรูปแบบของ เอ่อ การส่งของแบบเนี้ย ก็ยิ่งจะโดดเด่นมากๆนะคะ ดังนั้นงานใดก็ตามที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้าย งานที่ เป็นงานฟรีแลนซ์ก็จะมีความโดดเด่น ก็ถือว่าจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางเกิดขึ้น เมื่อคุณสตาร์ทรถ เมื่อคุณเริ่มจ่ายค่าโดยสารรถ นั่นหมายถึงคุณกำลังจะไปติดต่อเจรจา คุณจะไปคุยเรื่องงานจะได้กำไรกลับมา คุณจะไปเป็นเซลล์ขายของ คุณก็จะติดต่อสำเร็จมากน้อยอยู่ที่ทักษะของคุณร่วมด้วยนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นดวงโยกย้าย ดวงเดินทาง ดวงการมีปฏิสัมพันธ์ติดต่อต่างองค์กร ดวงที่คุณจะต้องมีเกณฑ์ไปต่างประเทศ หรือจะไปเรียน หรือจะไปลงทุน มักจะอยู่ในเกณฑ์เดินทางแล้วประสบความสำเร็จมากกว่าการอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ คุณทำธุรกิจอยู่ เปิดร้านอยู่ ร้านคุณลูกค้าไม่เข้า คุณต้องเปิดไฟให้สว่าง คุณต้องจัดหน้าร้านให้ดูสวยงาม และอาจจะเพิ่มการตลาดที่ใช้การสื่อสาร แม้ว่าคุณจะไม่ได้เดินทาง แต่คุณต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการกระจายข่าวสารให้ข่าวสารเดินทางแทนเรา เช่น ทำออนไลน์ ทำ TikTok ทำ YouTube present ตัวเองก็จะส่งเสริมในเรื่องของดวงการทำมาค้าขายได้เป็นอย่างดีนะคะ คนที่ทำงานในองค์กรราชการนะคะ บางทีดวงของคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับโปรโมทหรือได้เป็นตัวแทนนะคะ ในการ present งานในการเดินไปหรือว่าในการเจรจาในการเดินทางนะคะ ก็จะมีเกณฑ์โดดเด่นขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่พลังงานเดินทางแล้วรับทรัพย์ การไปติดต่อเจรจาแล้วรับทรัพย์ การโพธนา การประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อรับทรัพย์นะคะ ลงทุนแล้วได้คุ้มทุนแน่นอนนะคะ และดวงของคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่มีความสนใจที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ เข้ามาใช้เพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องของดวงการงานของคุณ บางคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนมือถือเพื่อรองรับการค้าขายที่คุณกระโดดลงสู่สังคมโซเชียลก็เป็นได้นะคะ บางคนก็อาจจะเริ่มนะคะในการที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่านำของเก่านะคะ ทำธุรกิจที่เกี่ยวพันกับของเก่าก็จะนำของเก่ามาขายเป็นสร้างมูลค่าหรือนำมาจัดแสดงก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ ถ้าถามว่าชาวราศีมีนน่ะโดดเด่นในเรื่องของการขายของเก่าในช่วงเวลานี้ การไปประมูลงาน การไป เอ่อ เอาของเนี่ยไปเหมือน เหมือนเรามีพระเครื่องแล้วให้เขาไป ไปแข่งขันนะคะ ไปแข่งขันว่าเราได้รางวัลไหม เราเป็น เอ่อ อะไรแบบไหน หรือว่าเรามีสินค้าเครื่องรายคามแล้วเราอยากจะ อัพราคา เราก็จะต้องไปใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นของเก่าใครทำธุรกิจเกี่ยวกับของเก่าจะค่อนข้างมีราคาเพิ่มขึ้น เหมือนยิ่งหายากยิ่งเพิ่มมูลค่านะคะ แต่คุณอาจจะอยู่กับที่ไม่ได้ คุณต้อง present ตัวเองต้องเอาตัวเองออกมาให้รู้ว่าฉันมีของดี มันถึงจะตอบรับในเรื่องของคนสนใจ และก่อให้เกิดเป็นมูลค่าทวีคูณนะคะ ทีนี้ เรามาดูในภาพรวมนะคะว่าบางดวงชะตาเนี่ยคนที่ทำงานที่จำเป็นที่จะต้องใช้รถรานะคะหรือใช้ยานพาหนะก็จะมีเกณฑ์ ปรับเปลี่ยนบางคนอาจจะซื้อใหม่เป็นมือหนึ่งบางคนอาจจะซื้อใหม่เป็นมือสองแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ ดูแลรักษารถนะคะก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะแต่ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณจะมีความสง่างามมีความองอาจผ่าเผยการเจรจาการติดต่อนะคะโดยเฉพาะ การ present ตัวเองอ่ะจะไปในทิศทางที่ดูภูมิฐานและน่าเชื่อถือมากๆนะคะขณะเดียวกันไพ่ใบนี้จะทรงพลังมากๆถ้าคุณทำเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นวิทยากรนะคะการเผยแพร่ความรู้ต่างๆหรือแม้กระทั่งคุณทำงานในด้านการปกครองสสหรืออะไรเงี้ยการได้ไพ่ใบนี้จะถือว่ามีความองอาจมีความภูมิฐานไปเจรจาณแห่งหนตำบลใดก็จะประสบความสำเร็จค่ะไปต่อค่ะไพ่ดีมากๆค่ะดาวไปเลยนะคะมาต่อเรื่องของการเงินโอ้โหไพ่การเงินของคุณก็ยังอยู่ในตำแหน่งของการเดินทางการเจรจาการเดินทางเป็น keyword สำคัญนะคะไพ่การเงินของคุณประจำการเงินนะคะชาวราศีมีนคือไพ่อัศวินคทานะนั่นหมายถึงไม่ว่าจะเดินทางไปไหนจับเงินเดินทางไปไหนงานสำเร็จนะคะเงินที่คุณจะได้อาจจะเป็นเงินที่จะก่อให้เกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้ดังนั้นนะคะในช่วงเวลานี้ใคร อยู่กับที่ introvert เกินเหตุแต่ทำมาค้าขายนะบอกได้เลยคุณจะโดนดูดหายเข้าหลุมดำไปเลยตอนนี้ถึงเวลา present ตัวเองค่ะอยากจะทำ YouTube ทำอยากจะทำในเรื่องของ TikTok เอาหน้าตัวเองมา present ขายของเป็นนายหน้าให้คุณทำดวงของคุณต้องเดินทางไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมการเดินทางอย่างที่แจ้งไปแล้วนะคะการเดินทางคือเดินทางจริงๆกับสองใช้เครื่องมือสื่อสารเดินทาง present ตัวเองแทนเรานะคะจงใช้ให้เป็นประโยชน์ในช่วงเวลานี้ด้านการเงินนะคะถือว่าเป็นช่วงเกณฑ์ดีนะคะเงินไหลเข้ามีเงินผ่านมือเข้ามารวมถึงอาจจะมีเหลือเก็บเหลือใช้คนที่มีเกณฑ์ติดขัดนะคะการเงินไม่ไม่ค่อยเสถียรหรือสะดุดนะคะหรือว่าชักหน้าไม่ถึงโอ้โหมันเขาเรียกว่า หามาใช้ไปอ่ะเอาจริงๆบอกได้เลยว่าจากนี้ไปจะดีขึ้นและจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่บางคนจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะคะแบบหน้ามือเป็นหลังมือวันนี้ยังกินไข่เจียวพรุ่งนี้ได้กินสเต็กอะอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะก็อมเพียงให้คนที่ฟังคลิปนี้ได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือก็แล้วกันนะคะให้มันแบบพลิกชีวิตกันไปเลยบางคนจะมีเกณฑ์พลิกชีวิตนะคะและถ้าถามว่าโชคลาภของคุณน่ะแนะนำเลยนะใครใช้ยานพาหนะอะไรในการทำมาหากินคะเอาตัวเลขที่เกี่ยวพันกับยานพาหนะที่พาคุณไปทำมาหากินพาคุณไปเจรจา คุณบอกคุณไม่มีรถคุณใช้รถเจ้านายเอารถเจ้านายค่ะ คุณบอกว่าคุณมีรถเนี่ยเป็นรถทำกับข้าวรถพุ่มพวงใช้เลขทะเบียนนั้น แล้วแต่บุญกุศลหนุนดวงของแบบนี้เราจะได้ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่การสร้างสมสร้างบารมีนะ สร้างฐานทรัพย์ เอาเป็นว่าตัวเลขที่เกี่ยวพันกับรถที่ใช้ทำมาหากิน หรือเลขที่บ้านที่คุณใช้เปิดร้านทำมาหากิน แล้วแต่คุณเลยว่าคุณพึ่งพาสิ่งใดมากกว่ากัน ดังนั้นการเงินช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะไปเดินทางไปเจรจาด้านการเงิน ไปขอกู้เงิน ไปติดต่อสถาบันการเงินใดๆก็ตาม จะเข้าสู่เกณฑ์สำเร็จค่ะ การรอข่าวสารที่เกี่ยวพันกับการเงินนะคะ คุณจะได้รับในช่วงนี้และข่าวสารนั้นมักจะเป็นที่ถูกอกถูกใจ เป็นข่าวสารที่คุณอยากได้ยินก็จะได้ยินตามนั้นนะคะ ดวงของคุณเป็นดวงไม่นิ่งค่ะ การเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายจะทำให้คุณได้เข้าสู่เกณฑ์ของการเงินลงคลัง นั่นหมายถึงการเงินของคุณก็ถูกกระเตื้อง แล้วก็ถูกกระตุ้นด้วย ก็จะทำให้ดวงการเงินมีเกณฑ์หมุนเวียนและก็สะพัดเกิดขึ้น แต่ว่าติดตรงนี้นิดนึงนะคะ ในกรณีที่คุณต้องเดินทางไปเจรจาต่อให้คุณได้รับสวัสดิการก็ตาม แต่มันจำเป็นที่คุณจะต้องสำรองการเงิน ทุกการเดินทาง ทุกการซ่อมแซม อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารหรืออุปกรณ์ที่เกี่ยวกับยานพาหนะ มักจะมีการซ่อมแซมเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วย ดังนั้นก็ต้องอาจเขาเรียกว่าได้มาเสียเล็กน้อยเพื่อต่อยอดการงาน เพื่อให้รถได้ขับเคลื่อนได้ดีขึ้น ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงนี้ ถ้าถามว่าดวงการเงินของคุณน่ะนะคะ จัดอยู่ในเกณฑ์กี่ดาว เอาจริงๆเต็มแม็กห้าดาวคุณได้ห้าดาวไปเลย เพราะดวงการเงินกับดวงการงานของคุณผูกสัมพันธ์ด้วยไพ่ที่เกี่ยวกับการเดินทาง และเป็นไพ่พลังงานบวกทั้งคู่ การเดินทางย่อมส่งผลดีมากกว่าการนั่งอยู่กับที่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์คุณจะได้รายได้มากกว่าหนึ่งนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำก็จะมีช่องทางการสร้างรายได้มากกว่าหนึ่งนะคะ หรือคนที่ทำธุรกิจอยู่กับที่นะคะ เปิดร้านคุณจะมีช่องทางโพสต์บนโซเชียล หรือคุณอาจจะเพิ่มเมนูมากมายต่อยอดออกไปเพื่อให้ก่อให้เกิดรายรับที่มากขึ้น แต่ทุกอันจะต้องมีการลงทุนก่อนเสมอ และรับมาซึ่งกำไรกำไรในอนาคตค่ะ นี่คือภาพรวมดวงการงานการเงินไพ่ดีไม่มี ไม่มีบิด ไม่มีแย่เลยนะคะ ต่อไปแล้วล่ะค่ะ การงานก็ดี การเงินก็ดีนะคะ ใครนอนหลับทับสิทธิ์รอบนี้ไม่รวยเด้อ ไพ่พลังงานต่อมาค่ะ เป็นไพ่แห่งความรักนะคะ มาแล้วนะคะกับไพ่พลังงานแห่งความรัก พลังงานของคุณสะท้อนออกมาเป็นไพ่เก้าเหรียญ อื้อหือ องอาจผ่าเผย เลิศเลิศเชิดเชิดนะคะ แหมแล้วใครก็จะไปรู้ว่าล่ะว่าเราอยากมีความรักหรือเปล่าคะคนโสด ไพ่พลังงานนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวพันกับการพึ่งพาตัวเอง เต็มไปด้วยความองอาจสง่างามและผ่าเผย มีความรู้ความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี โดยที่ไม่จะต้อง ฉันไม่เห็นจะต้องพึ่งใครเลย อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานของคุณถ้าอยู่ในเกณฑ์สาวโสดแล้วไพ่พลังงานใบนี้ เก้าเหรียญเกิดขึ้น แสดงว่าคนโสดอยู่ในโหมดของความทรนงค่ะ มา อืม ก็ต้องใช้คำว่าเราเป็นโสดก็ไม่เดือดร้อนนะ อืม สวยให้โลกสะท้าน หล่อให้โลกสะเทือน นั่นหมายถึงเป็นความโสดที่สบายใจ เป็นความโสดที่ใช้เงินได้อย่างถูกอกถูกใจ บนพื้นฐานของการตัดสินใจชีวิตด้วยตัวของตัวเอง ไอ้ประเภทที่ว่าคนโสด กินข้าวคนเดียวชิลมาก อ่า ราศีมีนทำได้ง่ายมาก ถ้าได้ไพ่ใบนี้ คนโสดถีบเรือเป็ดคนเดียวนี่ถือว่าเลเวลสูงมากแล้ว แน่นอน ราศีมีนรอบนี้ถีบเรือเป็ดได้เป็นกิโลกิโล อ่า วนรอบบ่อหลายบ่อเลยแหละ เออ วนหลายรอบเลยแหละ เออ หรือเขาบอกว่านั่งดูหนังคนเดียว โอ้ยนี่ค่ะ ราศีมีน นั่งตรงกลางโรงคนเดียว ทั้งโรงมีเราคนเดียวก็ดูได้ค่ะ เพราะฉะนั้นราศีมีนแกร่งเหลือเกิน เมื่อแกร่งขนาดนี้มันจำเป็นจะต้องมีแฟนทำไมให้หงุดหงิดหัวใจ เพราะอะไร เพราะเราเนี่ยนะคะ มักจะมีความมั่นใจในตัวเอง และอยากได้แฟนให้ตรงตามมาตรฐาน ถามว่าผิดไหมที่เราตั้งคุณสมบัติในการให้คนมาเป็นคู่ของเราไม่ผิด ไม่ผิดเลยขอยืนยัน และคุณก็รู้ด้วยว่าคุณต้องการคนแบบไหนที่จะเข้ามาเป็นคู่ใจ และคุณก็รอคนคนนั้นก็ยิ่งไม่ผิดใหญ่ เพราะฉะนั้นนะคะ ในเวลานี้อาจจะมีคนที่เข้ามาจีบคุณ เพราะคุณเด่นจริงๆนะคะ มีความโดดเด่น แต่แต่ละคนเนี่ยคุณสมบัติยังไม่ผ่าน ไม่ผ่านหัวใจคุณ เข้ามาก็ได้แต่ อืม เป็นเพื่อนดีกว่านะคุณจะเป็นคนที่ชัดเจนและตัดบทเลย เพื่อไม่ให้เขาต้องเสียเวลา แต่คุณมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนคุยกันได้ แต่คุณก็จะบอกตรงๆว่าคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ อย่าเสียเวลาเลยเรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่า อารมณ์ประมาณนี้มีความชัดเจนกับตัวเอง กล้าพูด กล้าทำ แล้วก็กล้าแสดงออก ในขณะเดียวกันนะคะ ในความเป็นคู่ครองก็ต่างคนต่างต่างใช้ชีวิตนะคะ บนพื้นฐานของความเชื่อใจนะคะ หาเงินทำงานรับผิดชอบหน้าที่ เพราะฉะนั้นความโรแมนติกนะคะ ความ เอ่อ ความแบบหยอกล้อจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ จะไปแต่ในเรื่องของการทำงาน ความรับผิดชอบ เป็นสามีก็ทำหน้าที่สามีไป เป็นภรรยาทำหน้าที่ภรรยาไป เป็นลักษณะแบบนี้ ความกุ๊กกิ๊ก เอ่อ เดินผ่านตบก้น เดินผ่านหยิกแก้ม มันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ชิลๆ อีกคนนั่งกินข้าวอีกคนเล่นมือถืออยู่ในบ้าน ไม่ต้องคุยอะไรกันมาก ขอให้ทุกคนยังอยู่บนเส้น เขาเรียกว่าบนคู่สัมพันธ์ที่ดีก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นความรักไม่โรแมนติก แต่เป็นความรักที่เชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะผ่านภาพรวมนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ มาเข้าสู่ไพ่ตัวตนกันนะคะ พลังงานตัวตนของคุณได้ไพ่ The Star ค่ะ โสดเป็นดาวค้างฟ้าเลยแหละ พลังงานของคุณถ้าถามว่าสี่ใบบวกหมดนะคะ ไม่ได้มีพลังงานเสีย ไม่ได้มีพลังงานลบเลย แถมไพ่พลังงานใหญ่ของคุณได้ The Star เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จด้านการงานค่ะ ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ การเป็นโสดทำให้คุณรวยนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดรวยกว่าด้วยซ้ำไป และชีวิตตอนนี้ก็เหมือนเป็นชีวิตที่ผ่อนคลายของคุณมากๆ เป็นชีวิตที่คุณกำลังรู้สึกว่าเส้นเวลานี้เป็นเส้นแห่งความสุข และคุณไม่อยากให้ความสุขนี้หายไปไหน เป็นช่วงเวลาที่คุณดูแลและพยายามดูแลตัวเอง ใส่ใจสุขภาพมากขึ้นนะคะ ทานเจเอย หรือว่าทานชีวจิต เริ่มซื้อหาอะไรก็ตามที่มาปฏิบัติผิวดูแลตัวเอง ทั้งคนที่คุณรักและตัวของคุณเอง เพื่อให้มีสุขภาพที่ดี อ่อนเยาว์ดูดี บางคนอาจจะเข้าสู่ในเรื่องของการวางแผนทำศัลยกรรม เล็กไปจนถึงใหญ่ที่ใจปรารถนาในเรื่องของความสวยความงามนะคะ ภาพรวมตอนนี้ตัวตนของคุณมีความสุขดีค่ะและคุณก็มีความสุขบนพื้นฐานของตัวเองด้วยนะคะ คุณอยู่คนเดียวได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อพึ่งใคร คุณมีกิจกรรมทำในมุมมองความคิดของคุณ และคุณก็เป็นตัวของตัวเองมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ แต่สิ่งหนึ่งถ้าจะให้เตือนก็คือระมัดระวังนะคะ การเที่ยวกลางคืนนะคะ การแต่งตัวนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องนี้เพราะดวงของคุณเป็นดวงโดดเด่น เพราะฉะนั้นอาจจะมีสายเจ้าชู้หรือคนที่ไม่หวังดีเข้ามาในสถานบันเทิงที่อาจจะมีเรื่องราวของการกินเหล้ากินเบียร์นะคะ ต้องระมัดระวังคนที่มาตีซีตีสนิทเรานะคะ อาจจะส่งผลในเรื่องของการหวังผลประโยชน์มากกว่าความรักจริงนะ นี่คือภาพรวมของชาวราศีมีนกลุ่มธาตุน้ำ ถือว่าเป็นพลังงานที่สวยงามและคุณได้ไพ่ The Star อีกค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีความสวย ความน่ารัก ความอ่อนหวาน มีออร่าในตัวของคุณเอง และเป็นที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นช่วงครึ่งเดือน แต่เป็นครึ่งเดือนที่พลังงานดีมากๆ ก็ปรารถนาให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอย่างมากมายมหาศาลนะคะ สำหรับคนที่ติดตามคลิปนี้อยู่นะ และคนที่กำลังจะกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนาฝากไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครกดปุ่มขอบคุณแล้วหรือปุ่ม Super Thanks เป็นการสนับสนุนช่องก็ขอบคุณมากๆนะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ขอให้คุณมีความสุขในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ แต่ถ้าอยากไปดูแบบเต็มๆนะคะ ไปดูแบบผสมโหราศาสตร์ไทย แล้วก็ผสมไพ่ทาโร่นะคะ ไปดูคลิปเดือนรายเดือนที่เป็นฉบับเต็มนะคะ สำหรับวันนี้ สำหรับวันนี้นะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ